ทำไมแลนบริดจ์ของไทยต้องมีซาอุเป็นจิ๊กซอว์ โรงกลั่นน้ำมันคือตัวหล่อเลี้ยงสิงคโปร์ เพราะอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากโรงกลั่นมีหลายอุตสาหกรรม และยังสามารถกำหนดราคาน้ำมันเองได้ด้วย ซึ่งราคาน้ำมันของไทยทุกวันนี้ก็ยังต้องอ้างอิงจากประเทศสิงคโปร์ ดังนั้นแลนบริดจ์คือหมากที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว ประการแรก ไทยจะได้เป็นตัวเชื่อมโลกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ supply chain สำคัญ ที่เชื่อมตะวันออกกลาง อินเดีย กลุ่มอาเซียน และจีนเข้าด้วยกัน เม็ดเงินมหาศาลจะเข้ามาที่ไทย และทำให้ไทยเป็นจุดศูนย์กลางการเงินใหม่แทนที่สิงคโปร์ ประการที่สอง เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับซาอุที่จะมาลงทุนสร้างโรงกลั่นน้ำมัน และขายน้ำมันจากซาอุไปทั่วโลก เนื่องจากเรือขนส่งสินค้าจำนวนมาก ต้องแวะเติมน้ำมัน และรับสินค้าต่างๆที่ไทย ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการค้า และน้ำมันแทนสิงคโปร์ ประการที่สาม ในปัจจุบันไทยต้องนำเข้าวัตถุดิบจากโรงกลั่นเยอะมาก ทำให้ขาดดุลการค้ามาตลอด ถ้าซาอุเข้ามาลงทุนสร้างโรงกลั่น และผลิตภัณฑ์มากมายจากโรงกลั่นจะถูกนำมาใช้กับอุตสาหกรรมต่างๆของไทย โดยไม่จำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศ และไทยก็ได้ลงทุนเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เพื่อเตรียมการรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นไว้แล้วเช่นกัน ประการที่สี่ จีนจะเป็นตลาดส่งออกสำคัญ โดยมีซาอุเป็นตัวเชื่อม เพื่อส่งออกสินค้าไปยังตะวันออกกลาง ถ้าสามารถดึงซาอุมาเล่นเกมแลนบริดจ์ได้ ไทยจะแข็งแกร่งมาก ลุงตู่จึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก คุณเจรจาด้วยตัวเองกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานแห่งซาอุ โดยสามารถเชิญเจ้าชายมาร่วมประชุมเอเปกที่กรุงเทพได้สำเร็จ หลังจากที่ซาอุเห็นถึงความเอาจริงเอาจังของไทยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ ทั้งรถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ และมอเตอร์เวย์ต่างๆ เพื่อเชื่อมกับจีน ไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางยุทธศาสตร์การค้าของโลก แทนที่สิงคโปร์ทันที รายได้มหาศาลจะถาโถมเข้ามาที่ประเทศไทย ซาอุจึงเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของลุงตู่ ที่ต้องการทำเพื่อประเทศไทยอย่างไม่เคยคิดถึงตัวเอง ต้องโดนวิจารณ์ต่างๆนานา โดยเพียงแค่หวังว่าสักวันคนไทยจะเข้าใจและประเทศไทยจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางการค้าของโลกได้นั่นเอง